Stranger Things ซีซั่น5 ไม่ใช่จุดจบ อนาคตของแฟรนไชส์จะยังไปต่ออย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าซีรีส์หลัก Stranger Things จะเตรียมปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่ในซีซั่นที่ 5 แต่แฟนๆ ไม่ต้องกังวลว่าเรื่องราวของฮอว์กินและโลก Upside Down จะจบลงอย่างถาวร เพราะความจริงแล้วจักรวาลขยายหรือ Expanded Universe ของ Stranger Things เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองครับ ปัจจุบัน Stranger Things Expanded Universe ถูกสร้างขึ้นแล้วในหลายรูปแบบ เช่น ละครเวที ชุดเลโก้ นวนิยาย โดยหลังจากซีซั่นที่ 5 สิ้นสุดลง comic จะกลายเป็นพรมแดนใหม่ที่สำคัญที่สุดสำหรับแฟรนไชส์นี้ เช่นเดียวกันกับ Star Wars ที่เคยทำไว้เมื่อ 50 ปีก่อน ซึ่งเปิดโอกาสให้มีการขยายเนื้อหาในรูปแบบสื่อเสริมต่างๆ ได้อีกมากมาย สำนักพิมพ์ Dark Horse Comics เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ในการตีพิมพ์ comic Stranger Things ซึ่งได้เผยแพร่มินิซีรีส์หลายเรื่องแล้ว โดยได้โฟกัสไปที่ตัวละครหลักในช่วงเวลารอยต่อระหว่างซีซั่นต่างๆ เพื่ออธิบายเหตุการณ์หรือการเดินทางของตัวละครในรายละเอียดที่ทีวีซีรีส์ไม่สามารถทำได้ทั้งหมด เช่น comic อย่าง Stranger Things 6 และ Into the Fire ที่ได้ขยายเรื่องราวของตัวละครที่เคยเป็นหนึ่งในกลุ่มทดลองของดรเบรนเนอร์ โดยสร้างตำนานและปูมหลังให้กับจักรวาลให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น รวมถึงยังมี comic crossover อีกมากมาย อย่างการที่ตัวละคร Stranger Things ไปร่วมทีมกับ Teenage Mutant Ninja Turtle และการเข้าไปในโลกของ Dungeons and Dragons ด้วยปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่ Stranger Things สร้างไว้ตลอดทศวรรษที่ผ่านมา การจบลงของซีซั่น 5 จึงไม่ได้เป็นการสิ้นสุดลง แต่เป็นการเปิดประตูบานใหม่ ที่จะทำให้จักรวาลขยายของ Stranger Things ก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น และคงอยู่ต่อไปได้อีกนานแสนนานครับ